สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง เว็บไซต์ด้วย Google Site เพื่อเป็นการรวบรวมผลงาน หรือทำเรื่องเกี่ยวกับที่เราสนใจเพื่อเผยแพร่ ให้คนทั่วไปได้ได้รับรู้กันนะครับ เราก็จะเป็น step step เลยนะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม คือพูดง่ายเราจะทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตอน อี พี หนึ่ง นะครับ ตอนเป็นนี่ตอน อี พี หนึ่ง จะเป็นเรื่องของการสร้างภาพ ของเราให้เป็นการ์ตูนเพื่อให้ทำให้เว็บไซต์ของเราน่าสนใจยิ่งขึ้น ขอย้ำนะครับ ถ้าใครถ้าเราจะทำเว็บไซต์ที่เป็นทางการ เช่นรวบรวมผลงาน นะครับ ประวัติส่วนตัวหรืออะไรเงี้ย ก็ใช้รูปจริง แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันดูน่ารัก น่าสนใจยิ่งขึ้น เราก็อาจจะเอาภาพ ของเราเนี่ยแหละทำให้เป็นการ์ตูนดูให้มันน่ารักน่ารักอ่าเราลองเริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ตอนนี้เลยนะครับ เราเข้าเว็บไซต์ Google เนาะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างใน ChatGPT นะครับ ใครจะใช้ Leonardo ใครจะใช้ Copilot หรือจะใช้เว็บไซต์ตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวเรื่องของการสร้างภาพ แต่ผมจะใช้ตัวนี้ ตัว ChatGPT ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป นะครับ แล้วคลิกลงชื่อเข้าใช้ ผมจะไปช้าๆเป็น step step หมายถึงว่าใครเริ่มต้นก็ เรียนรู้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครพอเป็นแล้วก็สามารถที่จะ ทบทวนนะ เราก็คลิกดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ อันนี้หมายถึงว่าเราต้องสมัครไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ผมใช้ตัวนี้เนาะ แล้วก็เราก็กรอกนามไป password นะครับ คลิกถัดเดี๋ยว ถ้ากรอกผิดเราก็กรอกใหม่นะครับ นะผมทำทุกขั้นตอนไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ อ่าพอเราเข้ามาตัวนี้ อันนี้ผมจะใช้แบบพลัสนะแต่ถ้าทุกท่านก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวฟรีก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองทำดูแล้วนะครับ อันนี้มันจะได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองอ่าเราก็คลิกเครื่องหมายบวก นะถ้าใครยังไม่สมัครก็สมัครนะครับง่ายๆไม่ได้อะไรยุ่งยาก เพิ่มรูปภาพและไฟล์นะครับ เราก็ไปเลือกรูปภาพแล้วเราต้องเตรียมรูปภาพของเราไว้หนึ่งรูปเนาะ นะครับ ผมเลือกอันนี้ Open นะครับ แล้วผมก็มาช่วยนะครับ ช่วยสร้างภาพ การ์ตูน สร้างภาพเป็นภาพนี้ สร้างภาพนี้ให้เป็น แบบ สาม ดี ที่อ่า สาม ดี การ์ตูนนะ ใครจะสร้างเป็นอะไร แนวอนิเมะก็ได้ แนวพิกซ่าสไตล์ก็ได้ นะครับ แนวอื่นๆก็ได้ เราก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ว่าให้จะให้เป็นแบบอะไรนะครับ อ่า ยิ้มนะครับ น่ารัก <laughs> ยิ้มน่ารักนะครับ อ่า กำลังใส่สูทเนาะ เราเปลี่ยนให้ไปใส่ใส่ใส่สูท อ่า กำลัง มือถือ มือถือ iPad อ่า นะครับ iPad นะ ยืน สอนหนังสือ อ่า ยืนสอนหนังสือนะ ยืน ยืนสอนหนังสือ ยืนสอน วิชาคอมพิวเตอร์ถูกไหมนะ อ่า เพราะฉะนั้นใครทำตัวเองว่ากำลังแต่งตัวยังไงชุดนักเรียนนักศึกษาชุดทำงานชุดข้าราชการ อะไรก็ได้หมดเนาะกำลังทำอะไรนะอันนี้เราจะเอาตัวนี้ไปทำแบนเนอร์เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องมีท่าทางอะไรมากนักนะครับแล้วก็ เซ็นส่งไปเลยแล้วก็นี่เขาก็บอกเขาก็เอารูปเราลงไปละ แล้วช่วยสร้างภาพนี้ยิ้มน่ารักใส่สูทมือถือยืนสอนวิชาคอมพิวเตอร์ อ่าเราก็มาโอเคนะครับ ถ้าเป็นฟรีก็ ช้านิดนึงนะครับแต่ก็รอได้ไม่ไม่ถึงกับนานมากประมาณ สองถึงสาม นาที นะครับ อ่าอันนี้เสร็จละนะครับ <coughs> ถ้าเสียเงินก็อย่างเงี้ยเนาะ ก็เร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าฟรีก็ประมาณใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีก็นะก็รอนะครับ ก็ภาพนี้ก็จะออก ถ้าของฟรีเขาจะขึ้นบอกว่าขณะนี้คนกำลังใช้เป็นจำนวนมาก <laughs> รอสักครู่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นของ ChatGPT นะถ้าของตัวอื่น ก็ อย่าง Copilot ก็ใช้ได้นะเพราะแนบสามารถแนบไฟล์เราได้ ก็เร็วกว่า น่าจะเร็วกว่า ChatGPT นะครับ กำลังสร้างภาพอาจใช้เวลาสักครู่แล้วก็จะไล่ไล่ตัว Copilot ก็เหมือนกันนะครับ Copilot ก็จะไล่รูปมาแบบเนี้ยเร็วหน่อยถ้า Copilot เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะครับ โอ้โหมีจอโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ว้า อืม น่ามาแล้วเห็นไหมดินสอคอมพิวเตอร์ เจ๋งไหมเออคอมพิวเตอร์ โอเค มาโอ้โหตอนนี้หนวดเฟิร์ขน คิ้ว <laughs> ดกเลยนะครับอ่าน่ารักไหมเออเดี๋ยวถ้าเราบอกให้เขาทำสไตล์น่ารักเขาจะออกมาน่ารักน่ารัก Computer Network System กำลังสอนคอมพิวเตอร์ อ่าเห็นไหม โอเคไหมเออตอนนี้เราก็ได้เออใส่สูทด้วยนะครับใส่สูทเรียบร้อยเสื้อยังเป็นลายเดิมอยู่โอเค นะครับปกติเนี่ยนะปกตินั้นถ้าเราจะมีตัวดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้เนาะนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่ขึ้นมาเนาะเราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้ไม่ใช่เนาะตัวนี้ตัวแบ่งปันก็คือแชร์ไฟล์ นะเราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีตัวดาวน์โหลดตรงนี้บันทึกตรงนี้อ่านะ เออบางทีเขาเปลี่ยนหน้าจอไปเร็วมากอ่าก็เสร็จละนะครับ เราก็พอเสร็จแล้วเราก็ปิด การคลิกกากบาทตรงนี้อ่า แล้วเราก็ออกไปนะใครจะสร้างเพิ่มใหม่ก็ได้นะเพราะสร้างจะได้เมลหนึ่งเนี่ยก็ ถ้าตัวฟรีก็เมลละประมาณสามลูกเนาะเราก็สร้างแล้วเราก็เลือกถูกใจหรือเอาไปใช้แบนเนอร์หลายๆหน้านะเว็บไซต์เรามีหลายหน้าเราก็เอาไปสร้างได้หลายหน้าก็ได้นะครับเราก็ออกไปตรงนี้ ลงชื่อออกคลิกที่รูปโปรไฟล์เราเนาะแล้วก็คลิกที่ลงชื่อออก อ่าแล้วก็ลงชื่อออกอีกครั้งหนึ่งอ่า นะครับ เราก็เช็คที่หมายบวกตัวนี้เนาะ เช็ค Google นะครับว่าออกหมดหรือยังเห็นไหม อ่าเราก็ออกให้หมดก่อนนะอ่า ปึ๊บโอเคทีนี้เราก็ไปดูผลงานของเรา นะครับผลงานของเรา ตัวดาวน์โหลดตัวนี้อ่าเห็นไหม ผมสร้างไว้สอง สองแบบสองสไตล์เนาะอันนี้แบบแบบที่แรกอ่าเราก็จะสร้างหลายๆรูปก็ได้นะเพื่อเตรียมไว้ใช้อันนี้ก็อีกแบบอ่าโอเคนะครับพอเราได้ปุ๊บเราก็ copy คัดลอกเนาะ copy หรือคัดก็ได้นะครับเราก็จะไปไว้ในโฟลเดอร์ของเรา นะครับการสร้างภาพการ์ตูนไปไว้ตรงนี้ปึ๊บ อ่า อ่าเห็นไหมเราก็จะได้ภาพของเราที่เป็นการ์ตูนน่ารักอย่าย้ำนะครับถ้าเราทำเว็บไซต์ที่รวบรวมผลงานที่เป็นทางการก็เราก็ใช้รูปจริงของเรา นะแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะให้เว็บไซต์ของเรานั้น มันดูน่ารักยิ่งขึ้นนะน่าสนใจนะถ้าใช้รูปธรรมดาอาจจะไม่ไม่ไม่น่าสนใจ อ่าเราก็ไปเปรียบเทียบเอาดูนะครับว่าเราจะใช้แนวไหนนะถ้าเราสร้างเป็นภาพการ์ตูนเราจะสร้างเป็น สาม ดี การ์ตูน Pixar Style นะหรืออนิเมะอะไรก็ได้นะครับเราก็เลือกดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับลักษณะงานของเว็บไซต์ของเราโอเคนะครับอันนี้คือ อี พี หนึ่งเนาะการสร้างภาพลักษณ์ภาพอ่าภาพของตัวเองให้เป็นการ์ตูนแนวน่ารักน่ารักนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี สอง เราก็เริ่มเข้าสู่การสร้างแบนเนอร์เราจะเอารูปภาพที่เราทำไว้เนี่ยไปทำแบนเนอร์ด้วย Canva กันนะครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับ